មងើសុំដេហរអោ สวัสดีทุกคนครับ កែរោតាយេងណៅក្លឹងឈៀប៉ងប្លនងកញ៉ាក៏ខ្វែអាណៃហណៃរោតាដៅលដាដាតណាខមកកញ៉ាក៏ប្រយបើកុកឈៀប្រយកបើកងវីក៏សនមកករោតាយេឈៀខមកខឈៀកណោបានលវុនវៃតាផខណាណា คณะเส้นเดียวกวางตงนะ กวางตง ดีกก วันนี้มากินข้าวเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแกงต้มจืดนะครับ ใบมะลมครับเนี่ย มันจะออกหวานๆ อร่อยครับ แล้วก็มีกุ้งผัดพริกเกลือนะครับ กินกับผักครับ ทำเป็นน้ำพริกนะครับ ผัดพริกเกลือแบบมอญนะครับ ไม่ใช่แบบไทยนะ เนี่ย แซ่บๆ ครับ เผ็ดๆ เลยครับ จัดจ้านแน่นอนเลยครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับ កែនុកលែវឈៀផៃដឺ ឡៃដឺ แชร์ កមួតោញរោតាណា តែតោតោទៅគឹងឈៀងកមួចនណា ខ្វែណាលេដាតខមខ កែទឹកញ៉ាវីនង ប្រយបើណា ក្លូនញ៉ាក៏ចេះប្រាញណា ប្រយបើចេះប្រាញសនទៅកាណា เจ็บเลย ខ เรา อร่อยมากครับเพื่อน มาครับ ก็แล้วก็ ดงบอก เดี๋ยวได้แขวะกับพื้นแล้ววะ มันจะเผ็ดมากเลยนะเพื่อนๆ เผ็ดแบบสุดๆ เลยครับ เรามากันนั่นแหละ เสียกลายดิ กระห้อง กวางตุ้ง ไม่ใช่ ผักคะน้า หนุ่มแกล้งทำเปลแล้วจ้ะ กลา กลา มาครับเพื่อนๆ ขอ มาจุดเปลืองกล่าวเราได้เยอะดาดคอ กุ้งแห้งตำลงไปด้วยนะครับ อร่อยมากครับ หวาน มาแล้ว กลองเนี่ยเราจะ เรา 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 စအဖဝ်အဲ อร่อยมากครับ ตักข้าวมากินด้วยกันครับเพื่อนๆ เผ็ด ร้อน ก็แล้วก็ ដាតខោះ แขวนหนายแล้วครับ หวานมากครับ อร่อย โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ อร่อยมากๆ ครับ อันนี้ก็เผ็ด แต่อันนี้หวาน มันเข้ากันมากเลยครับ ផោមកកែបយរោតយ ជាខមកខោណា ប្រយបើងៅដូនជាចាំដល់ណែជាចាំដល់ ខមកខោណា ជាក៏ណៃខោប៉ាកមកប៉ាក ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ផៃដឺ like ដឺ share เนี่ย រោតតែណាមូជាបលនទីមកជាមួយបើញណា លេបកំសតសំហតសំហតក៏តាំងកូនរោ បាយបាយ។